โพนนาแก้ว แนวหนองหาน บ้านดินดี มีเห็ดเผาะ เสนาะดนตรีพื้นเมือง งานประเทืองประตูน้ำก่ำ วัฒนธรรมผ้าลายมุก สรุปผลการปฏิบัติงานไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนนาแก้ว ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนนาแก้ว ตั้งอยู่อาคารศูนย์ราชการอำเภอโพนนาแก้ว ถนนนาแก้วดงน้อย ตำบลนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยการบริหารงานของนางดุจเดือนคำวัง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนนาแก้ว ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนนาแก้ว โดยมีผู้บริหารข้าราชการ พนักงานราชการ และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเก้า คน แยกเป็นข้าราชการ สาม คน ผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ครูชำนาญการ หนึ่ง คน และครู หนึ่ง คน ครูอาสาสมัคร สอง คน ครูกศน.ตำบล สิบเอ็ด คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน สอง คน และบรรณารักษ์ หนึ่ง คน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนนาแก้ว มีพื้นที่ในการบริหารด้านการศึกษาประมาณ สามร้อยหกสิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ มีกศน.ตำบล ห้า แห่ง มีศูนย์การเรียนชุมชน แปด แห่ง โดยให้บริการด้านการศึกษาแก่ประชาชนทั้ง ห้าสิบสาม หมู่บ้านดังนี้ หนึ่ง กศน.ตำบลนาแก้ว สิบสี่ หมู่บ้าน สอง กศน.ตำบลบ้านโพน เก้า หมู่บ้าน สาม ตำบลนาตงวัฒนา สิบสอง หมู่บ้าน สี่ ตำบลเชียงสือ แปด หมู่บ้าน ห้า ตำบลบ้านแป้น สิบ หมู่บ้าน หนึ่ง กิจกรรมตามนโยบายและจุดเน้นกศน.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนโยบายรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนนาแก้ว เร่งสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นของสังคม และป้องกันภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบใหม่ และภัยอื่นๆ โดยมีการดำเนินการตามแผนและมาตรการด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรในรูปแบบต่างๆ อย่างเข้มข้น โดยบูรณาการอยู่ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ สอง การยกระดับคุณภาพการศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนนาแก้ว ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษานำหลักสูตร ฐานสมรรถนะไปสู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อสร้างสมรรถนะที่สำคัญจำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับผู้เรียน มีการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้ค้นพบพรสวรรค์ ความสนใจ ความถนัดในอาชีพของตนเอง สาม การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนาแก้ว พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของนักศึกษาเป็นรายบุคคล เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการส่งต่อไปยังสถานศึกษาในระดับที่สูงขึ้น โดยเฉพาะระดับการศึกษาภาคบังคับ เพื่อป้องกันเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กเข้าสู่ระบบการศึกษา สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนาแก้ว พัฒนาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น มีการบูรณาการวิชาสามัญและพัฒนาอาชีพ และส่งเสริมสนับสนุนการผลิตและพัฒนากำลังคนทุกช่วงวัย ห้า การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนาแก้ว ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการตามหลักเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่ พี เอ โดยใช้ระบบการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการพัฒนาสมรรถนะทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล หก การพัฒนาระบบราชการและการบริการภาครัฐยุคดิจิทัล ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนาแก้ว ขับเคลื่อนการพัฒนาระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ด้วยนวัตกรรม และการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นกลไกหลักในการดำเนินงาน การเชื่อมโยงและแบ่งปันข้อมูล การส่งเสริมความร่วมมือบูรณาการกับภาคส่วนต่างๆ เจ็ด การขับเคลื่อนกฎหมายการศึกษาและแผนการศึกษาแห่งชาติ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนาแก้ว ร่วมส่งเสริมและการขับเคลื่อนกฎหมาย การศึกษาและแผนการศึกษาแห่งชาติ การเร่งรัดการดำเนินการจัดทำกฎหมาย และแผนการศึกษาแห่งชาติ เพื่อรับรองพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ควบคู่การสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึง หนึ่งจุดหนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนาแก้ว น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพอันพึงประสงค์ตามที่กำหนดได้อย่างมีประสิทธิภาพจำนวนสถานศึกษาที่จัดบรรยากาศสิ่งแวดล้อมและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนแสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง กิจกรรมจิตอาสา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนาแก้ว โดยการนำของนางดุจเดือนคำวัง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนาแก้ว จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัส สามขหนึ่งแปดหนึ่ง พร้อมด้วยบุคลากรครู กศน.อำเภอโพนาแก้ว ร่วมปฏิบัติงานจิตอาสาร่วมกับหน่วยงานราชการสถานศึกษา วัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยเป็นลักษณะจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนนาแก้ว ให้ความรู้และประโยชน์ของการทำเกษตร แบบโคกหนองนาโมเดล คือการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะสมกับพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นแบบผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ การจัดการเรียนรู้อาชีพระยะสั้นเพื่อสร้างรายได้ หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรการทำกระเป๋าเป้จากผ้าพื้นเมือง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.ตำบลนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน สิบหก คน สอง กิจกรรมที่สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนครเน้นย้ำ สองจุดหนึ่ง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาค หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนาแก้ว จัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา กศน.เพื่อให้นักศึกษามีความรู้วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น สองจุดสอง การพัฒนากศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม จากโจทย์นโยบายในการขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.เว้า ของดร.กมลวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนาแก้ว ได้ขับเคลื่อนการดำเนินการภายใต้นโยบายดังกล่าว กศน.ตำบลที่ได้รับคัดเลือกให้ประเมินคือกศน.ตำบลเชียงสือ สาม นโยบายต่อเนื่อง สามจุดหนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนนาแก้ว มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา จำนวน ห้าสิบสอง คน ชาย สิบเก้า คน หญิง สามสิบสาม คน สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองร้อยหกสิบสี่ คน ชาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน หญิง เก้าสิบสี่ คน สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสาม คน ชาย สองร้อยหกสิบเจ็ด คน หญิง สองร้อยยี่สิบหก คน รวมนักศึกษาที่ลงทะเบียน แปดร้อยเก้า คน ชาย สี่ร้อยห้าสิบหก คน หญิง สามร้อยห้าสิบสาม คน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียนเอเนกครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนาแก้วมีดังนี้ ระดับประถมศึกษา มีผู้มีสิทธิสอบ สิบ คน เข้าสอบ สิบ คน ขาดสอบ ศูนย์ คน มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละร้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีผู้มีสิทธิสอบ สี่สิบสอง คน เข้าสอบ สามสิบเก้า คน ขาดสอบ สาม คน มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีผู้มีสิทธิสอบ เก้าสิบสอง คน เข้าสอบ แปดสิบสาม คน ขาดสอบ เก้า คน มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดสองหนึ่ง ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียนเอเนกครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสามระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน เข้าสอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ขาดสอบ สิบสอง คน เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก ผลการทดสอบปลายภาคเรียนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในวิชาบังคับ วิชาบังคับเลือก และวิชาเลือกเสรี ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนนาแก้วมีดังนี้ ระดับประถมศึกษา มีผู้มีสิทธิสอบ ห้าสิบสอง คน เข้าสอบ สามสิบเอ็ด คน ขาดสอบ ยี่สิบเอ็ด คน มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหกหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีผู้มีสิทธิสอบ สองร้อยหกสิบสี่ คน เข้าสอบ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ขาดสอบ เก้าสิบเจ็ด คน มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดสองห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีผู้มีสิทธิสอบ สี่ร้อยเก้าสิบสาม คน เข้าสอบ สองร้อยเจ็ดสิบหก คน ขาดสอบ สองร้อยสิบเจ็ด คน มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าจุดเก้าแปด